สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณอยากรู้หรือเปล่าว่าคุณมีโชคลาภมีดวงโชคลาภมีดวงได้อะไรแบบฟุกฟุกไหม แวะชมคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดสามใบนะคะ คนที่รับชมรับดูนี้จะเป็นพลังงานของคุณในช่วงเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบเท่านั้น ดวงโชคลาภมีไหมและมาจากสิ่งใดนะ ในช่วงเร็วๆนี้หรือวันนี้ก็ได้สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีมา เปิดไพ่ไปพร้อมๆกัน ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง ว้าว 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 สองไม้เท้า มีดวงมีโชคจากที่อยู่อาศัย มีดวงมีโชคจากการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองไม้เท้าเนี่ยหมายถึงคำพูดการตกลงการเจรจา ใครบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีโชค โชคลาภมาจากสิ่งใด ว้าวสิบเหรียญที่อยู่อาศัยให้โชคนะ ว้าว ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้สิบเหรียญครอบครัว บ้านที่อยู่ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้โชค แล้วคุณที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณไม่ใช่ธรรมดา คุณจะถูกรางวัลรางวัลใหญ่อะ ไม่ใช่รางวัลเล็กๆนะ รางวัลใหญ่ถึงขั้นได้ปลดหนี้ปลดสินนะ ไม่ได้ถูกแบบ อะไรเล่ไก่กาอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ ถูกแบบตุ้มๆบุ้มๆใหญ่ๆอ่ะเออถูกก็คือแบบปลดหนี้ ถูกก็คือได้ซื้อของชิ้นใหญ่ ถูกก็คือหนี้สินที่มีอยู่หลักหกหลักเจ็ดหลักคือหมด อ่ะนะอ่ะมาดูกันไพ่ใบสุดท้ายจะบอกว่าอะไร ย้ำอีกทีว่ามีโชคลาภไหม ให้ความสำเร็จแห่งเหรียญว้าว คุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างแน่นอนสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะ รวดเดียวจบแล้วก็เปิดให้เห็นต่อหน้านะคะ คลิปทุกคลิปที่พี่หมอทำจะไม่ได้ตัดต่อทั้งสิ้นนะคะ ก็ผ่านมาแล้วรับพลังงานดีๆนี้ ความร่ำรวยโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนิดหนึ่งเราให้เขากินเราก็จะมีกินมีใช้เช่นกันนะคะ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วรับพลังงานนี้ไปนะคะ เราขอให้คุณร่ำรวยโชคดีสำเร็จและได้ปลดหนี้ค่ะ